เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ใน Genshin Impact อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นกิจกรรมอันใหม่นะ เรามาดูกันว่าไอ้ส่งอาหารเนี่ยมันทำไง ก็กดเข้ามาที่กิจกรรมนะครับ ก็จะมีกิจกรรมบอกว่าอาหารร้อนๆ ส่ง 3 อันก็จะได้เพชร 60 นะครับ ถ้ากดเข้าไปเนี่ยเราก็จะดูคำอธิบายข้างในได้นะว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้เขาบอกว่าส่งภายใน100 วิ ไม่สามารถบินแล้วก็วิ่งหรือว่าได้รับบาดเจ็บได้ <laughs> อะไรมันจะยากขนาดนี้ ลองไปดูกัน ไปพูดคุยกับซาร่าก่อน ไหนดูซิซาร่าอยู่ไหน บินไป ซาร่าเรามาแล้ว ห้ามวิ่งอะไรนะเมื่อกี้ ห้ามวิ่ง ห้ามบิน ห้ามโดน damage ได้ยินว่ามีออเดอร์พิเศษเหรอ คือคนที่จะมาช่วยส่งอาหารใช่ไหม มาได้จังหวะเลย โอเค จะรีบไปส่งช่วยหน่อยนะ จริงสิ มอนสเตอร์แฮตบาวน่ะจานนี้เพิ่งออกมาจากเตา ตอนไปส่งก็ระวังด้วยล่ะ อย่าวิ่ง อย่าล่อน <laughs> แล้วก็อย่าสู้ เอาละ ไปส่งเลย เริ่มส่ง อุ้ย แล้วมัน warp ได้ปะวะ warp ได้แหละมั้ง เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหนวะ ดูแป๊บ ดูแผนที่ก่อน มันไม่มีเขียน โอ้โห warp ได้แหละมั้ง ไม่น่าให้เดินหรอก อย่างไกล โอ้ห้ามสู้ว่ะ ยังไงดีวะเนี่ย กระโดดได้ใช่ไหม โดดได้ ห้ามวิ่ง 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 อุ้ย ชิบหายละ มอนเห็น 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 มันบอกว่าห้ามสู้ ทันมั้วะเนี่ย อุ้ย โห เดี๋ยวนะ มันห้ามล่อนนี่ ต้องลง ต้องลงอย่างงี้ เออ แล้วมันมีรูนการ์ดอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวนะ มันห้ามล่อน ห้ามอะไรอีกนะ ห้ามปีนเหรอ ปีนได้ปะ จำไม่ได้ละ จะทันมั้วเนี่ย 30 วิ เอ้ย แล้วมอนแม่งอยู่ๆแม่งเกิดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ปกติไม่มีนะเนี่ย 26 วิทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย เฮ้ยทัน10 วิ10 วิ พอดีเลย เฮ้ยไม่ทันทันไหมเนี่ยทัน โอ้พอดีว่ะ <laughs> นี่คืออาหารที่คุณสั่ง เอาไปเลย เสร็จแล้ว1อันนะครับ เรามาต่อกันอันที่2อันนี้ห้ามทำอะไร90 วินาที ระหว่างส่งนั้น ห้ามได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ห้ามปนเปื้อนแต่ว่าวิ่งได้โอเค
あれ？ドドコどこ？
วาร์ปเลยอยู่ไหน นี่ อยู่ไหนข้างล่างสินะ ทางนี้ทางนี้ อ๋อไอพ่อครัวใช่ไหม อันนี้วิ่งได้นะ เข้ามาในครัวตามใจชอบอย่างนี้เหรอแต่มีออเดอร์พิเศษนะ มีลูกค้าคนหนึ่ง โอเค ไปส่งเดี๋ยวนี้แหละ พยายามเลี่ยงทางที่มี monster ถ้าเปื้อนท่าแปลกๆเข้าหกล้มก็ใช้งานไม่ได้แต่วิ่งได้ใช่ไหมโอเค ไปลองดู โมนาแล้วกันนะจะได้มุดได้ เฮ้ยไม่ไกลนี่แสดงว่าเราบินไปได้งั้นเริ่มตรงนี้โอ้โหแต่ตรงนี้มันมีมอนนี่หว่าใช่ปะ ถ้าไปทางนี้ตรงไป น่าจะทันเลย ไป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  ทางไหนวะทางนี้ทางนี้ ทันไหมเนี่ยเนี่ย ห้ามสู้ห้ามปนเปื้อนธาตุหายละใครเห็น ทันโอ้ยชิวๆอันนี้ ชิวกันเมื่อกี้อีกอันนี้มันวิ่งได้อะ เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันมีมอนนี่หว่าตัวหนึ่ง เดี๋ยวต้องอ้อมต้องอ้อมต้องอ้อมจำได้ว่ามันมีตัวหนึ่งตรงนี้นะ ธาตุหินอะ ไอ้ตุ่นอะ มีตุ่นอยู่มันไหนนะมีตุ่นอยู่ เฮ้ยอันนี้สบายชิวมาก อุ้ยชิบหายละ โอ้โหมันมีน้ำตรงนี้ทุกคน แม่งมีน้ำตรงนี้เว้ย อันนี้ระวังนะจริงๆโหนี่ แม่งกลับไปรับใหม่ what the fuck โห ไป อันนี้ห้ามเลอะธาตุ โอ้โห ลืมไปเลยว่าลงน้ำมันก็ไม่ได้นี่หว่า ต้องโดดไปนะ มาลองกันดูอีกทีหนึ่ง ลองกันดูเลย ลองดูกัน ไป 200 เมตรเท่านั้น กำจัด monster อะไร โอ้โห เควสมาขึ้นอะไรตอนนี้ ไม่เอา อย่าพึ่ง มันมีน้ำตรงนั้นนะ เราต้องหาวิธีข้ามไป หาวิธีข้ามไป ยังไงวะเนี่ย นี่ไง <chuckles> อุ้ย เกือบตก ไปเลย โอเค อันสุดท้ายละ เพื่อ 60 เพชรนะครับ อันนี้ห้ามร่อนเวหา ห้ามได้รับบาดเจ็บ แล้วก็เปื้อนธาตุไม่ได้ แต่ว่าเราวิ่งได้ เชฟเหมา ไปหาเชฟเหมา ดีเชฟ เมาอาหาร วิ่งได้ใช่ไหม ห้ามได้รับบาดเจ็บ ห้ามกับ ห้ามบิน โอเค ห้ามเลอะธาตุด้วย ตรงนี้ห้ามเลอะธาตุ ห้ามบิน โอ้โห เดี๋ยวนะ ห้ามเลอะธาตุกับห้ามบิน ตรงนี้มันลงได้ปะ ตรงที่ไม่บิน เดี๋ยวเราต้องลองดู เดี๋ยวนะ ทางนู้น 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 ปีนได้ แต่ห้ามบิน กับห้ามได้รับบาดเจ็บ เฮ้ย ได้อยู่มั้งทางเนี้ย อุ้ย แต่มันนาทีนึงเองนะ ไม่ทันแน่เลยอะ ตั้ง 200 เมตร เห็นไหม ยังไงดี ห้ามบิน 30 วิ 30 วิ ทัน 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 ห้ามบิน นี่ไงยังไม่บิน เออ ได้อยู่ 8 วิ 8 วิ 18 วิทันทันทัน ทันแหละ ไงพอดีเลย ทางนี้มาได้นะทุกคนตามมาได้นะตามมาได้ตามได้ ตามได้ตามได้ นี่คืออาหารที่คุณสั่งรับไป เรียบร้อยวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยโหฝนตกพอดีแล้วเรารับ60เพชรนะครับผม อ้าวรับไงวะอ๋อคิวนี้ โอเคสำหรับของวันนี้ใครไปทำตามก็ลองไปทำดูนะโอเคสำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ